อีก2ข้อนะครับก็จะเป็นข้อที่มาจากวิชาสามัญปี63นะครับแล้วก็แผด2ปี63นะครับข้อนี้ก็เป็นข้อหนึ่งที่น่าสนใจมากเลยทีเดียวนะครับก็คือเราบอกว่าความดันอากาศในท่อปลายปิดนี้มีค่าเท่าไหร่นะครับจะเห็นว่าท่อนี้เนี่ยครับจะสังเกตว่า ท่อตรงนี้เนาะคือเขาหาความดันอากาศคือ P ของแก๊สที่อยู่ในนี้นั่นเองครับ เราหา P แก๊สที่อยู่ในนี้ปกติเนี่ยถ้าเกิดเราพิจารณาในภาคที่เป็น ideal นะครับมันก็คือจะเป็น vacuum ถูกไหมครับก็คือ P แก๊สเป็นศูนย์แต่เนี้ยเราพิจารณากรณีที่ไม่ใช่เป็น ideal นะครับคือเป็นกรณีที่เรา ไม่ได้คิด เป็นอุดมคตินะครับคือมีแก๊สเหลืออยู่ข้างในนี้นะครับหรือว่าอันนี้อาจจะเป็นกรณีที่เราพยายามที่จะลดเขาเรียกว่าลดขนาดของความสูงลงนะครับเพื่อที่จะ ใช้ในเครื่องมือที่เป็นบารอมิเตอร์อย่างเงี้ยครับก็เราไม่ต้องการให้เครื่องมือมันใหญ่มากนะครับก็ทำเครื่องมือมันเล็กลงโดยการใส่แก๊สเข้าไปก็ได้นะครับ หลังจากนั้นม.ปลายเนี่ยถ้าเกิดเป็นโดยทั่วไปเราจะคิดเป็น vacuum นะครับแต่ว่าอาจจะมีการเครื่องมือที่เราทำขึ้นมาใหม่หรือว่าไม่ว่าจะเป็นเครื่องมือหรือว่าจะเป็นส่วนอื่นก็ตามนะครับก็คือจะเป็นความที่เราเอาแก๊สออกให้หมดก็ได้นะครับหรือว่าเป็นการที่เราตั้งใจก็ได้เนาะซึ่งอันนี้ประเด็นของข้อนี้คือเราจะเห็นว่า h ตัวเนี้ยหลอดเนี้ยมันมีความเอียงอยู่นะครับข้อนี้เป็นข้อที่ค่อนข้างยากนิดนึงนะครับก็คือหลักการก็ไม่มีอะไรนะครับก็คือเราต้องการให้ h ตัวเนี้ยมันเป็น h ตรงให้ได้ทำไงครับก็คือทำการแตก h ตัวนี้ให้ออกมาเป็น ด้านตรงนะครับก็คือตรงนี้ เราสองนี้ขึ้นมานะครับตรงนี้เป็น h ถูกไหมครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นเซตาถูกไหมครับ เราต้องการหา h ตรงนี้นะคือด้าน x ตรงนี้ที่มันเป็นด้านที่ เป็นแนวดิ่งนะครับเพื่อที่จะเพราะว่า h ตรงนี้มันต้องเป็น h ในแนวดิ่งนะครับเราก็เลยทำการแก้สมการออกมานะครับคืออะไรก็คือ sin theta เท่ากับข้ามส่วนฉาก h ส่วน x ส่วน h นั่นเองครับซึ่งเราก็ได้ x ตรงนี้เท่ากับ h sin theta นะครับหรือเราคิดว่าเหมือนกับแตกแรงก็ได้นะครับก็คือตรงนี้เป็น s นะครับตรงนี้ s เราก็สามารถที่จะแตกแรงนี้นะครับแตกห่างมุมนะครับเป็น sin ถูกไหมครับ เนาะนี่เป็นเซตาเหมือนกันเนาะ มันขนานกันอยู่เป็นเซตาปุ๊บแตกห่างมุมเป็น sin ก็ได้มองได้เป็น s sin theta ก็ได้ครับพอได้ s sin theta ปุ๊บก็ทำการแทนไปเลยครับก็จะได้ว่าที่ระดับเดียวกันในของชนิดเดียวกันความดันจะต้องเท่ากันนะครับได้ PA กับ PB นะครับซึ่ง PA ตรงนี้แน่นอนต้องใช้ PA เท่ากับ PB PB ตรงนี้ก็คือ P air ถูกไหมครับ P air ก็คือ P บรรยากาศเนาะ ในอีกด้านหนึ่งตรงนี้จะมีอันแรกครับคือมี P gas ที่กดนะครับ แล้วก็มีอันหนึ่งก็คือจะเป็น P ที่เกิดจากของเหลวนะครับก็คือ rho G H แต่หรือว่า H ตรงนี้ต้องเป็น H ที่เรียกว่าเป็น H ที่มัน อยู่ในแนวดิ่งอยู่ในแนวดิ่งเท่านั้นนะครับเราวัดต้องวัดจากผิวของเหลวไปในแนวดิ่งถูกไหมครับและสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเราทำการแทนนี้ด้วย h sin theta ครับพอได้อย่างนี้ปุ๊บก็ได้ P air ของเรานะครับก็จะเท่ากับเพื่อครับต้องการหา P gas ถูกไหมครับเพราะเราต้องการหาความดันของอากาศคือแก๊สนะครับที่อยู่ในปลายปิดนะไม่ได้หาในข้างนอกเนาะเราก็เลยได้ตรงนี้ออกมาคือ P air ลบด้วย rho GH sin theta แล้วลบด้วย rho GH sin theta นี่คือ P ของแก๊สที่ได้หรือว่า P ของอากาศที่อยู่ภายในท่อนั่นเองนะครับ ที่เขาใช้ประกาศเพราะอะไรเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาถึงกับจะ imply ว่ามันเป็นความไม่ accurate ของทดลองที่ทำให้มีอากาศอยู่นี้ได้นะครับ การที่เราใส่แก๊สเข้าไปจะใส่เพราะว่าเราตั้งใจก็ได้หรือว่าใส่เพราะว่าเป็นความไม่ accurate ก็ได้นะครับ ซึ่งตัว P gas ตัวนี้ก็ได้มาเท่ากับ P air นะครับลบด้วย rho GH sin theta ก็ตอบข้อ5นั่นเองครับ ก็เสร็จไปแล้วนะครับสำหรับข้อแรกข้อที่2ครับก็เป็นข้อที่อาจจะประยุกต์เรื่องของพาราโบลาหนึ่งนะครับ ก็อาจจะ late นิดนึงนะครับ ขออภัยด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าเราก็มาดูกันเลยนะครับรีบๆดูนะครับจะได้จบแล้วก็คือเรามีถังน้ำถูกไหมครับถังน้ำที่เจาะรูที่ขนาดเล็กมากๆแต่เล็กมากตรงนี้เราสามารถใช้ v ครับ v เท่ากับอะไรครับเท่ากับ rho gh ตรงนี้พิสูจน์มาจากอะไรครับพิสูจน์มาจาก Bernoulli equation ก็ได้นะครับหรือพิสูจน์จาก Bernoulli equation ก็ได้นะครับ ตรงนี้ก็ได้ v กับ rho gh มา v กับ rho gh นี้คือ v ตอนที่ออกจากถังพอดีถูกไหมครับ v ตัวนี้คือ v ในแนวแกน x ครับซึ่งมันคือ v ตอนต้นของการเคลื่อนที่แบบ ของการที่แบบ พาราโบลานะครับ ux ตัวนี้เลยเท่ากับ root 2 gh ในที่ uy ตรงนี้ยังไม่มีการเคลื่อนที่ uy ตรงนี้จะเป็น uy นี้จะเป็นค่าเท่ากับ0ถูกไหมครับเราก็สามารถที่จะใช้สมการได้เราต้องการรู้อะไรต้องการรู้ระยะของของเหลวที่พุ่งห่างมาเท่าไหร่นะครับ ตรงนี้คือระยะที่เรียกว่าระยะ s ตรงนี้นะครับ s x ถูกไหมครับ ตรงนี้เราต้องการรู้เรารู้ s x ที่ต้องการหาถูกไหมครับ ทีนี้เราหาไงก็ต้องเรารู้ว่า v uy เท่ากับ0ถูกไหมครับ แล้วเราก็รู้ว่า a ตรงนี้เท่ากับ g เนาะเพราะเห็นว่า v u เนี่ยมันกำลังเคลื่อนที่อย่างนี้อยู่ แล้วมันก็เคลื่อนที่ค่อยๆลงมาไหมครับงั้นทิศทางการเคลื่อนที่ของไอตัว u เนี่ยมันตอนตัวที่นี้เป็นทิศบวกนะครับตามทิศทางการเคลื่อนที่ที่สักพักหนึ่ง u มันจะกลายเป็น v แล้ว v มันจะเข้าทางนี้นะครับเราก็จะที่มันตามทิศของ u ใช่ไหมครับแต่ทีนี้ u มันเป็นทิศตั้งฉากเนี้ยมันกำหนดยากครับเราก็เลยทำการดูว่ามันเคลื่อนที่ยังไงต่อนะครับซึ่งพบว่าการเคลื่อนที่เป็นอย่างนี้ต่อไปเรื่อยกับต่ออย่างนี้ต่อไปเรื่อยเราจะกำหนดทิศที่เรากำลังเคลื่อนที่อยู่เป็นทิศบวกนั่นเองนะครับพอได้อย่างนี้ v ที่ a นี่จะเป็นบวก g ก็คือบวก 98ประมาณ 10 นั่นเองนะครับ ซึ่งพอเราได้ g ตรงนี้ปุ๊บแล้วเรารู้ u รู้ a ใช่ไหมครับเรารู้อะไรเรามี s u v a t ถูกไหมครับ เรา รู้อะไรเราก็รู้ต้องการหา t เนาะ แล้วเราก็รู้ว่า อะไร มี u a s รู้ไหม s y เราไม่รู้ไหมครับ เราก็มี u v a t s u v a t นี่ต้องการหา t ถูกไหมครับ ซึ่ง t ตัวนี้แน่นอนว่าเรารู้2ตัวแล้วต้องรู้อีกตัวหนึ่งนะครับ ก็คือ ซึ่ง t นี้พอหาปุ๊บก็สามารถแทนใน sx เท่ากับ uxt ได้ถูกไหมครับเราต้องหา t ให้ได้นะ ซึ่ง t ตัวนี้ ขออนุญาตดูนิดนึงทำให้ในไงอีกนะครับ การเคลื่อนที่ตรงนี้แน่นอนว่า s ตัวนี้มันคือตัวนี้จะเป็น s ได้ถูกไหมครับ s ตัวนี้พอเรารู้ s ก็ได้ v กำลัง v เรามีส่วนอะไรบ้างก็มี t มี u มี a มี s ถูกไหมครับ s y ตัวนี้ก็คือการสุดตรงนี้นะซึ่งน่าจะให้มาถูกไหมครับก็ จะได้ว่า เขาบอกอะไรบ้างเขาบอกว่า ไอระดับน้ำสูงจากถังเป็นระยะ s ถูกไหมครับจากน้ำสูงจากถังเป็นระยะ s แล้วก็ระดับน้ำจากบริเวณที่รูเนี่ยเนาะรูมันห่างจากถังประมาณระยะเท่ากับ s ถูกไหมครับงั้นเราจึงสามารถที่จะหาระยะที่มันเกิดขึ้นที่นี้ก็คือเป็น s ไหมระยะตรงนี้คือระยะ s นะครับก็คือระยะที่มันการเคลื่อนที่แบบพาราโบลาในแกน y คือตรงนี้นะครับก็ได้ออกมาเป็นตัวนี้ก็คือมีอะไรบ้างมี u มี a มี s เนาะ u มี a มี s นะครับพอ u มี a มี s ปุ๊บก็ออกมาว่าเป็นนะครับ u เท่ากับ s เท่ากับ ut บวก1ส่วน2 at กำลัง2ซึ่งตรงนี้แทนค่าไปเป็น u นี้เป็นค่าเท่ากับ0นะ uy เท่ากับ0นะ ux เป็น root 2 c ก็จริงแต่ uy ยังไม่มีนะก็เป็นเท่ากับ0ตรงนี้ก็แทนคนนี้เป็น0ก็ได้ s ตัวนี้เท่ากับ1ส่วน2 at กำลัง2 a คือ g แล้วก็ t ตัวนี้ก็คือเราการหาเนาะเพราะว่า t นี้เป็นตัวเชื่อมระหว่าง2แกนเนาะในการเคลื่อนที่แบบพาราโบลานั่นเองซึ่งเราก็เลยได้ตรงนี้ออกมาว่า ตรงนี้ก็ใส่ ย้ายขึ้นเข้าไปนะก็คือนี้ s ตัวนี้คืออะไร s ตัวนี้ s คือ s นั่นเองเพราะมันการเคลื่อนที่เป็นอย่างนี้เนาะงั้น s y ตัวนี้ก็คือตรงนี้นั่นเองเนาะ ก็คือ s ตรงนี้นั่นเอง ก็แทนไปนะเป็น s เท่ากับ1ส่วน2 g t กำลัง2ได้ออกมาหา t มันแล้วก็คือเป็น 2h ส่วน g ใส่รูทนะตรงนี้คือ t ของเราซึ่ง t ตัวนี้แน่นอนว่าการเคลื่อนที่ทั้งสองแกนนี้เกิดขึ้นพร้อมกันเพราะฉะนั้น t นี้จึงเท่ากันเราจะเอา t นี้ไปแทนหา s ได้ซึ่ง s ตัวนี้แน่นอนว่าเท่ากับ u คูณ t เนาะเพราะว่าอะไร v เท่ากับ s ส่วน t เอา v ย้ายเข้าไปเนาะซึ่ง v นี้มีค่าคงที่นั้น v กรอบการเคลื่อนที่ในแนวที่เป็นพาราโบลาในแนวแกนดิ่งในแกนราบเนี่ยมีค่าคงที่เราจะสามารถแทนได้ u ได้เลยนั่นเองเราเลยแทนนี้เป็น s กับ u t ซึ่ง u นี่คือ root 2 g h t คือ root 2 h ส่วน g ใช่ไหมแต่ s ตัวนี้อย่าลืมว่า s ตัวนี้วัดจากอะไร s ตัวนี้มันวัดจากผิวน้ำมาถึงรูท่อนี้เนาะงั้น s ตัวนี้มันก็คือตรงนี้เนาะมันคือ s ใหญ่ลบ s เล็กนั่นเองเราก็สามารถแทนค่าเข้าไปได้เลย ก็เป็น2 root s ใหญ่ลบ s เล็ก แล้วซึ่งตรงนี้ได้ออกมาเป็น เท่าไหร่ครับได้ออกมาเป็นเท่ากับตัวนี้ก็คือ g ตัดไปถูกไหมครับตัวนี้ก็คือ2เนาะ2 2เป็น4นะครับแล้วก็นี้เป็น h คูณด้วย h ใหญ่ลบ h เล็กตรงนี้นี่ดึงออกมาได้ถูกไหมครับก็ ดึงเป็น2เนาะ root s h ใหญ่ลบ s เล็กนั่นเองเนาะอันนี้ก็คือคำตอบที่ได้ออกมานะครับซึ่งจริงๆแผน2จะมีช้อยแล้วนี้เนี่ยจะลืมคัดลอกมานะครับก็ น่าจะประมาณนี้นะครับ สุดท้ายนี้นะครับถ้ามีข้อผิดพลาดอะไรก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับก็สามารถ inbox แจ้งมาได้ที่เพจนะครับ Watch and Learn @NTUN นะครับแล้วก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งได้นะครับสุดท้ายนี้นะครับก็ขอให้พลังแห่งโชดิงเกอร์นะครับทำให้ทุกคนโชคดีในการสอบขอบคุณครับ
ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับขอบคุณมากครับ ต้องขออภัยเรื่องความผิดพลาดทางเทคนิคด้วยนะครับ ก็ถ้าท่านผู้ชมสงสัยอะไรก็สามารถพิมพ์มาในแชทได้เลยนะครับ